ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องปั่น Channel นะครับ ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ก็เข้ามาพบกันใน EP นี้คลิปนี้นะครับ รวมรวยรวมเลขเด็ดสำนักดังนะครับ ก็มาพร้อมลุงเสริมแล้วก็อาจารย์กรกาฬสินธุ์ สวนแตงนะครับ หรือพี่ควายนำโชค ลุงเสริมนะครับ หรือเป็นหลายๆสำนักที่ กำลังมาแรงที่มีสถิตินั้น น่าเชื่อถือนะครับ ก็รวมสถิติ คำหวยสูตรคำนวณหรือเลขนิตยสารนะครับ เป็นเพียงแนวทางการเสี่ยงโชครัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมาย เด็กต่ำกว่า 18 ฟังคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็ ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง มาเริ่มต้นกันที่ ลุงเสริมนะครับ ชุดมาแรงลุงเสริมนะครับสถิติยังไม่เคยหลุดนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านไปพิจารณานะครับ มายังมี 7 อีกนะครับ แต่มันมีมาอีกฉบับหนึ่งนะครับลุงเสริมนะครับ ไม่การันตี 100%นะครับว่างวดนี้จะเข้าเดินดีไหมนะครับ แต่มีสถิติให้ทุกท่านได้อ้างอิงนะครับ ก็คือตามนี้นะครับ ต้นฉบับมาอย่างนี้นะครับ รออีกประมาณสัก วันสองวันนี้นะครับ จะมีชุดอื่นออกมาอีกไหม นะครับ ชุดนี้มาล่าสุดนะครับ 64 นะครับ เลขเด่น 64 นะครับ 6 กับ 4 จะมาตัวไหนนะครับ ลองพิจารณากันได้นะครับ สำหรับ FC ที่ติดตาม นะครับ เป็น เลขนิตยสารนะครับ ค่อนข้างเดินดีและเดียวนะครับ ก็ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ แล้วมาดูนิตยสาร สูตรเลขเด็ดของคนไทยบ้านนะครับ ก็ มาทั้ง2ฉบับนะครับ มี2ฉบับนะครับ ซ้ายมือเป็นฉบับจริงนะครับ ส่วนขวามือก็ให้มาเลขค่อนข้างสวยนะครับ ตรงกันที่ 19 นะครับ 19 07 03 นะครับ อีกใบแท้ก็เป็น 86 82 84 แล้วก็ 87 นะครับ วันอังคารนี้นะครับ จะมีเศรษฐีใหม่นะครับ รอลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นใครมั่งหรือ FC ที่ติดตาม ขอให้ทุกท่านได้ถูกกันนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ มาดู น้องสาวที่ให้เลขแม่นที่สุดเลยครับ เข้า2งวดติดแล้วนะครับ นะครับ ก็ ติดลมบนไปแล้วนะครับ เป็นอาจารย์ให้เลขเด็ด รอลุ้น3ตัวนะครับ รอลุ้น3ตัวนะครับงวดนี้ให้3 7 5ครับ5 7 4 4 7 4 7 4 9นะครับเลขตัวนี้ตามนานนะครับแอดชอบนะครับ ก็2ตัวก็มีแค่นี้ครับเป็นหวยสูตรบนนะครับ บนหรือล่างก็ลองพิจารณากันได้นะครับ แอดก็จะตามเลข3ตัวเขาลุ้นเลข3ตัวนะครับน่าจะเข้า2ตัวก็มีสิทธิ์นะครับ ดูพี่ควายนำโชคนะครับ ซ้ายมือก็ผลงานที่ผ่านมานะครับ95ตรงนะครับ ก็ ให้มา4ชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นใบจริงนะครับใบนี้ มีหลายรูปแบบนะครับมีหลายใบมีหลายรูปแบบนะครับ เอาสูตรที่เลขที่มันเข้านะครับให้ FC ที่ทุกท่านได้ติดตามดูกัน นะครับ ก็ ให้มา50นะครับงวดนี้52 53 59นะครับ เลขล่างนะครับจะส่วนมากจะเป็นเลขล่าง แล้วมาดูเลขสูตรอาจารย์คำนวณนะครับ ก็เข้านะครับสลับงวดที่แล้ว นะครับ73นะครับ95ก็เข้านะครับ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ สำหรับงวดนี้เลขฟันธงมี ฟันไว้ที่728นะครับ28 98 26 69 27 97นะครับ29นะครับ ก็3ตัวก็จะมี167นะครับ268 578นะครับ หวยลัดนะครับหวยลัด อาจารย์คำนวณนะครับ ก็ มาดูกันต่อนะครับมาที่ เลขของแอดนางฟ้านะครับ อันนึงเป็นแอดนางฟ้านะครับสถิติงวดที่แล้วเข้า95นะครับ วันนี้ให้เด่น2 3 4 5นะครับ2 3 2 4 2 5 3 3 3 4 3 5 4 3 4 4แล้วก็4 5นะครับ ส่วนนางฟ้าพารวยก็ให้924นะครับ24ให้มาชุดเดียวนะครับ ก็ลองพิจารณานะครับ ฉบับอย่างนี้ก็เคยให้ถูกมาแล้วนะครับ แต่อาจจะดูยากสักหน่อยนะครับหาข้อมูลไม่ค่อยได้เจอนะครับ บังเอิญที่เจอมาก็นำมาเสนอนะครับ มาดู FC ที่ติดตามอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับใครที่เป็นแฟนคลับอาจารย์กรนะครับ เด่น 9 อีกแล้วนะครับ น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ น้ำลดตักไม่ได้นะครับ ช่วงนี้อาจารย์กรเลขมาดีนะครับ เน้นบนนะครับ 91 94 นะครับ รอง 96 97 นะครับ ที่ได้ข้อมูลมาจากเพจอาจารย์เลยนะครับ ก็แอดก็เป็นสมาชิกของท่าน ก็มาแบ่งให้ FC ทุกท่านที่ติดตามช่องปัน Channel นะครับ ที่อยากถูกหวยนะครับ เข้า 95 ตรงๆนะครับ การันตีได้นะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับ ก็งวดนี้อาจารย์ให้มี 4 ชุดเหมือนเดิมนะครับ วาง 9 ที่หลัก 10 เหมือนเดิมนะครับ เลขไม่น่าจะเคลื่อนนะครับ ลดหลักหน่วยนะครับ ลองพิจารณานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็นำแนวทางมาฝากทุกท่านที่อยากถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ ก็มาดูคู่โต๊ดบนนะครับ ให้ 75 76 นะครับงวดที่แล้วเข้า 95 นะครับ ให้ 58 59 ก็เข้านะครับ ส่วนเลขผีเสื้อเทวดาก็มาคู่กันนะครับ อันนี้เป็นสถิติเลขของชุดนอนมานะครับ เลขนอนมานะครับ นะครับ ครับก็อันนี้เป็นสถิตินะครับ แล้วผมก็จะจับคู่ให้เลยนะครับ สรุปให้เลย EP นี้เลขที่น่าลงทุนที่แอดจะลงทุนนะครับ ให้ดูกันไปเลยนะครับ 53 54 03 04 นะครับ 54 53 นะครับ ลองพิจารณานะครับ แต่ว่าเลขแอดชอบ ถ้าเป็นชอบส่วนตัวนะแอดชอบ 43 มากกว่านะครับ เลขวันอังคารนะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ลองลุ้นดูนะครับ นี่นะครับ เลขนอนมานะครับ 5 นะครับ 53 54 04 03 05 15 14 นะครับ ลองพิจารณาได้นะครับ ก็เป็นเลขชุดนอนมานะครับ ฟันธงให้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากเอาไปลงทุนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ได้เงินหมื่นเงินแสนนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันในช่องปัน Channel นะครับ ขอให้ทุกท่าน FC ของปัน Channel ครับ ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่ 1 โชคดีร่ำรวยสวัสดีครับ